ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ นำโชค มีวัตถุมงคล ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมาแบ่งปันนะครับ เป็นพระผง เป็นพระผงนะครับ อันนี้เขาเรียกเนื้อชานหมาก มีจานข้างหน้ากับข้างหลังด้วยนะครับเนาะ อันนี้สวยสมบูรณ์เลยนะครับ รับประกันแท้ แน่นอนนะครับ รับประกันแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ส่วนใหญ่มันจะมี มีขีดนะครับ ตรงบริเวณนี้ เนื้อหัวเข่าทางทางซ้ายมือ แล้วก็มีรอยจานนะครับ จานมือแบบนี้เลย ตัวหนังสือนี่คมชัดมากนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ นี่นะฮะ ท่านใดสนใจเช่าบูชาก็ แอดไลน์มาเลยนะครับ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง หก หนึ่ง ห้า เก้า ห้า สี่ นะครับ มีจำนวนจำกัด ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากจะได้ พระผงหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท นะ ก็ แอดไลน์มาที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง หก หนึ่ง ห้า เก้า ห้า สี่ ผมมีอยู่สองเนื้อนะครับ ลักษณะนี้ เนื้อ เนื้อนี้ก็จะเป็น เป็นเนื้อสีขาว แต่ว่าไม่มีรอยจานนะครับ นี่ก็รับประกันแท้เหมือนกันนะครับนะ เห็นไหม จะมีเส้นอยู่เนื้อหัวเข่านะครับเนาะ ผมหาไม้ ชี้ให้ดู นี่นะครับ บริเวณนี้จะต้องมีขีด เนี่ยก็มี นี่ก็มี นะครับ แล้วก็ตรงที่หน้าผากนี่ก็จะต้องมีเส้นนะ นี่นะครับ มีเมตตาด้วยนะ ตัวหนังสือคมชัดมากนะครับ ถ้าเป็นของที่ของเลียนแบบอ่ะ มันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำผิวจะไม่ตึงแบบนี้นะครับ ผิวจะไม่ตึงเรียบ อันนี้ก็มีมาแบ่งปันให้นะครับ มีอยู่สอง มีอยู่สองแบบสำหรับเนื้อเลื่อนยศ พระผงนั่งเมฆเลื่อนยศ ผมมีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือจะเป็น แบบมี มีรอยจาน นะครับ กับไม่ได้มีจานนะ จานนี้ใช้หมึกจานแบบนี้ จานมือ อันนี้ไม่มีหมึกจาน นี่นะครับ มีอยู่สองอะไร มีอยู่สอง สองแบบ ให้เลือกนะ อันนี้เปิด ในราคาเบาๆนะครับ อันนี้เอา เอาพันหนึ่ง อันนี้เอาพันห้านะครับเนาะ มีสองแบบเท่านั้นนะครับเนาะ สนใจเช่าบูชาแอดไลน์มาเลย ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง หก หนึ่ง ห้า เก้า ห้า สี่ นะครับ ส่วนรายการต่อไปก็จะเป็น เนี่ยครับ เป็นแหวกม่านที่ระลึกจากงานกฐิน วัดเจริญศรัทธาราชสกลนครนะครับ ออกปีหกห้า นี่นะ อันนี้ก็สวยนะพี่เป็นแหวกม่าน เป็นเนื้อผิวชันหมากเหมือนกันนี่เป็นเนื้อชันหมาก มีเลข run number นะครับเนี่ยอยู่ใต้ฐาน แล้วมีอีกแบบหนึ่งนะเป็นพระกุ เป็นพระกุเป็นพระกุ อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบ ราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาท ส่วนพระกุจะเป็นแบบนี้ มันเป็นพระเนื้อเออเป็นเนื้อดินเผา อันนี้จะเป็นเนื้อดินเผานะครับ นี่อ่ะนานๆได้มาลงคลิปนะครับเนาะ ก็สนใจแอดไลน์มาเลย นะครับราคา ราคารายการนี้อยู่ที่ เอาเก้าร้อยบาทแล้วกันเอาเก้าร้อยบาทนะครับ ราคาของ ขององค์นี้เอาเก้าร้อยบาท มีอยู่สามองค์นะ องค์นี้คือแกะซีลแล้ว ส่วนองค์ที่ยังไม่ได้แกะซีลจะเป็นแบบนี้เนี่ย นี่ยังไม่ได้แกะซีล นะครับไปลุ้นเลขเอา นะของของแท้แน่นอนพี่รับประกันแท้เลย ไม่แท้คืนเต็มนะครับเนาะนี่ อันนี้ราคาเบาอยู่นะพี่เก้าร้อยบาท เป็นแหวกม่าน นะครับเนาะของหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโท รายการนี้จะมีกล่องนะ ไอ้ที่ไม่มีกล่องจะเป็น จะเป็นรายการ รายการนี้ นี่ เป็นแจกในงานกฐินนะครับเนาะ ผมมีมานำเสนอ คลิปนี้มีมานำเสนอเพียงเท่านี้ก่อน ท่านใดสนใจเช่าบูชาก็แอดไลน์กันเข้ามาเลยนะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง หก หนึ่ง ห้า เก้า ห้า สี่ตาม ใต้คลิปเลยนะครับเนาะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับมาชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ